ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับผม LEME oD นะครับผมเออ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Epic Treasure นะครับผม วันนี้มันก็มีกิจกรรมใหม่เข้านะครับผม เดี๋ยวแป๊บนะครับผม เป็นแหลกๆยังไงไม่รู้ โอเคครับนี่ ก็เหมือนเดิมเหมือนทุกอาทิตย์เลยนะครับผม แต่ว่าอาทิตย์นี้มันจะเป็นของน้ำยาตัวสุ่มนี้นะครับผมแล้วก็ มีพวกแลก เอส เอส นะครับผม แล้วก็กิจกรรมใช้เพชร ก็เหมือนเดิมนะครับผมพวกนี้ นี่ หมื่นห้าก็จะได้บุ๊กนะครับผมแล้วก็สามหมื่นก็จะได้ลูฟี่ เอ็น ดับเบิลยู นะครับ แล้วก็หกหมื่นก็จะได้ลูฟี่ร่างนี้ แล้วก็แสนแปดก็จะได้ แหวนนะครับผมแล้วก็สองแสนห้าก็จะได้เงานะครับผม <laughs> สำเนียงไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะครับเออ ฮะ นี่ก็การสุ่มถังนะครับผมเลดี้เข้านะครับผม นี่ ร้อยห้าสิบถังก็จะได้เลลี่ตัวหนึ่งนะครับ ถังผมก็มีอยู่นะแต่ว่าผมขอดูก่อนนะครับผมว่าผมจะสุ่มกี่สเต็ปนะครับ ผมแค่มาบอกกิจกรรมอีเวนต์เฉยๆนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะ นี่ครับผมก็จะได้พวกตีบอสด้วยนะครับผม นี่ นี่ก็การสุ่มแก้วนะครับผมแล้วก็สปินทีนี้ นี่ ก็สิบห้าถัง แล้วก็พวกสุ่มที่พวกตีบอสนะครับ แล้วก็ซื้อเพชรตรงนี้นะครับผม มีอะไรใหม่ไหมนี่ตรงนี้นี่ ที่มันก็น่าลองอยู่นะครับผม กล่องอะไรเนี่ย อ๋อกล่องสุ่มนะครับ เออผมลืมบอกบอกไปนะครับผมนี่ ตรงนี้ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผมมันจะมีกล่องสุ่มของตีบอสอยู่นะครับผมนี่ข้างล่างนี้นะครับผม เห็นเขาว่ามันออกแต่สิบนะครับผม นี่ออกจากนี้นะครับ ใครที่อยากลองก็ไปลองได้ครับผมเดี๋ยวผมขอลองหน่อยแล้วกันเอาซื้อจนหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปดูเรทออกกันเลยนะครับผมว่า จะออก สองพัน ให้เราไหมครับ เออผมลืมบอกไปนะครับผมในน้ำยาตรงนี้ก็มีให้แลกนะนี่ข้างล่างตรงนี้นะครับผม ผมก็แลกหมดแล้วนะครับ เอามาต่อกันเลยนะครับผม นี่อันนี้ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับผมสปินนี้นะครับผมเอาไป ทำภารกิจได้นะครับผมตรงนี้จะคุ้มนะครับผมสปินตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะครับผม แล้วก็ ทำเรลี่สิบดาวนะครับผมพวกนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผม สิบห้าดาวก็จะได้เรลี่เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะ อันนี้ก็กิจกรรมก่อนนะครับผมน่าจะไม่ได้ต้องบอกนะ โอเคนี่ก็เป็นของ บอสคิสรุนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับผมพิเศษของ กิจกรรมอาทิตย์นี้นะครับผมเป็น มีอาวุธเทพนะครับผมนี่ อันนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้นะกันหินนี่อันนี้เอามากันเรลี่อย่างดีเลยนะครับผม มันกันหินได้นะครับผมเอออย่างดีเลย แล้วก็ พวกนี้ก็เฉยๆครับ ผมว่าอันนี้นะ ดีกันหิน นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ก็ตีบอส สองร้อย ทีเราก็จะได้นะครับผม แล้วก็นี่ ตีบอสนะครับผม พวกฝั่งซ้ายมือเราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับผม ฝั่งขวาก็เลดรอบ ตามนี้เลย นี่ครับผม แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผม สุ่มได้ตัวหนึ่งแถมตัวหนึ่ง ได้จากการสุ่มถังเท่านั้นนะครับ <coughs> เสียงหาย โอเคครับ มารับกิจกรรมใช้เพชรก่อน <coughs> โอ้เสียงหายขอไปด้วยนะครับ มา เรามาดูการ rate drop นะครับผมว่าจะออกดีไหม มา สองพัน จะออกไหมครับผม ยี่สิบ กล่อง ปึ๊บ โอ้โห สิบ ยี่สิบ สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ โอ้โห อย่าง อย่างเยอะก็ สี่สิบ แค่นั้นเองนะครับ ก็แล้วแต่เราจะเลือกซื้อมาเลยนะครับผม แต่ผมยังไม่มีเลลี่นะครับผมนี่ มันมีให้ล็อกอิน สาม วันนะครับ เราก็จะได้เลลี่ตัวหนึ่งนะ เป็นสายสีม่วงนะครับผม สายมืดนะ ก็ได้จากการสุ่มตัวนี้ก็ได้นะครับผม โอเค จากนั้นคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับผม เดี๋ยวปิดคลิปนี้ไปผมก็จะไปหาเล่นอีเวนต์แล้วนะครับผม โอเค จากนั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ